สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับเรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับ กับพระปิดตาเจริญลาภมหาเศรษฐีครับ ของหลวงปู่แสนปะสันโนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษครับโอ้โห ดูเป็นปิดตา อีกหนึ่งรุ่นที่สวยและแท้ทันหลวงปู่แสนเลยนะครับ เปิดจองเมื่อปีปลายปี 59 นะวัตถุมงคลก็ออกมาปี ต้นปี 2560 นะครับ อันนี้แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อนสำหรับพระปิดตาเจริญลาภมหาเศรษฐีครับ รุ่นนี้มีทั้งเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อผงนะครับ ส่วนเนื้อผงเนี่ยโอ้โหนี่ บางคนเห็นนึกว่าเป็นตะกรุดทองฝาบาทไม่ใช่นะ อย่างนี้นี่เป็นตะกรุดทองคำคู่นะครับ แล้วก็ตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองแดงเลยนะครับ นี่โอ้โหตะกรุดทองคำคู่นะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวบางคนนึกว่าเป็นตะกรุดทองทิพย์โอ้โหขายผิดราคานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาต่อไปใบรายการมาดูกันครับ ใบรายการกับปิดตาเจริญลาภมหาเศรษฐีหลวงปู่แสนนะครับ ก็จะมีที่เป็นเนื้อโลหะด้วยนะครับ เนื้อโลหะเนี่ย ก็จะมีทั้งเนื้อทองคำนะครับ สร้าง 9 องค์นะครับ เนื้อเงิน 99 องค์ เนื้อนาวะ 199 เนื้อเหล็กน้ำพี399 เนื้อสำริด499 และเนื้อมหาชนวน 599 ราคาจองต่ำสุดก็ 200 บาทนะครับ ส่วนวันนี้ที่เรามีตัวอย่างจะเป็นเนื้อพระผงครับ พระผงปิดตาเจริญลาภมหาเศรษฐีเนี่ยก็จะมีแบ่งด้วยกัน 2 เนื้อครับ ก็คือเนื้อผงเหล็กน้ำพีนะครับ เนื้อผงเหล็กน้ำพีเนี่ยจะขึ้นรายการด้วย 2 จุดนะครับ2นะ แล้วถ้าเป็นเนื้อด้านล่างจะเป็นเนื้อผงงาช้างเนี่ยขึ้นด้วยหลัก 3 นะครับ นี่มาดูกันว่าถ้าเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีมีประมาณ 2.1 ก็นี่ครับตะกรุดทองคำคู่เงินนาคฝังพลอยอีกโอ้โหเป็นไงล่ะ ฝังพลอยด้านหลังนะครับโอ้โห1,700นะสร้าง 19 องค์เองนะครับ แล้วก็เนื้อเหล็กน้ำพีตะกรุด ทองคำคู่ฝังบุษราคำโอ้โหนี่39 องค์ แล้วก็ เนื้อเหล็กน้ำพีตะกรุดทองคำเงินอันนี้900 บาทนะ59 องค์นะครับโอ้โหตะกรุดทองคำเพียบเลยนะครับ ส่วนผมวันนี้มีตัวอย่างก็จะมีรายการที่ 2.6 นะครับเนื้อเหล็กน้ำพีตะกรุดเงินครับจัดสร้าง 399 องค์ราคาจอง 250 บาทนะครับถ้าตะกรุดนวะก็ 150 บาทครับถ้าเป็นฉนวนมหามงคลตะไบทองนะครับไม่ก็อยู่ที่ 100 บาทนะครับส่วนเนื้อผงงาช้างก็เช่นเดียวกันรายการจะ คล้ายกับรายการข้างบนเลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนว่าเป็นเนื้อผงงาช้างเท่านั้นเองนะครับวันนี้ของรายการผงงาช้างผมมีของตะกรุดเงินคู่นะครับก็ราคาจองอยู่ที่350 บาทจัดสร้าง299 องค์เนื้อผงค่อนข้างจะสวยเลยนะครับมาดูของจริงครับ มาดูที่ผมมีองค์เดียวก่อนนี่ครับถ้ารายการที่ 3.5 ก็จะเป็นเนื้อผงงาช้างใช่ไหมครับ3ขึ้นโอ้โหดูครับ อันนี้เป็นโอ้โหดูดิ สวยเลยนะ นี่เป็นปิดตานะครับปิดตา ตะกรุดเงินคู่โรยผงตะไบทองนะครับฝังพลอยด้วยไหมเนี่ย มาดูกันเราแกะออกจากหน่อยครับข้างหลังจะเป็นอะไรครับข้างหลังจะเป็นอะไร โอ้โห ข้างหลังฝังพลอยโรยผงตะไบมวลสารเต็มเลยนะ นี่ข้างหลังเขียนว่าอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห บ้านหนองจิกข้างหลังเขียนชื่อวัดนะบ้านหนองจิกนี่คือปิดตานะครับ เนื้อผงมวลสารนี่สุดยอดเลยใช่ไหมครับดูดิ โอ้โหนี่เป็นตะกรุดเงินคู่นะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อที่ผมมี3องค์เลยเนื้อนี้นี่ครับ รายการที่ 2.6 อันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงิน ข้างหน้ากับโรยผงตะไบทองเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นผงแร่เหล็กน้ำพีจะออกเนื้อออกสีดำนะถ้าเป็นเนื้อของตัว งาช้างก็จะมีออกสีขาวโอ้โหข้างหลังติดแบงค์ร้อยครับนี่ชัดเลยนะวัดบ้านหนองจิกข้างหลังติดเป็นธนบัตรแบงค์ร้อยนะครับดูองค์อื่นมั่งจะเป็นข้างหลังเหมือนกันทั้งหมดหรือเปล่านี่ตะกรุดเงินคู่นะครับรุ่นนี้ก็เป็นพระปิดตาที่แท้ทันหลวงพ่อนะครับก็ สามารถบูชาได้และเป็นปิดตาที่ผมว่าค่อนข้างจะทำได้สวยเลยนะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแค่อุ้ย เดี๋ยวโทษทีนี่เลขโค้ดอยู่ข้างล่างโอ้โหนี่ เลขโค้ดอยู่ข้างล่าง โอ้โทษทีผมไม่ดูให้ดูเลขโค้ดนี่เลขโค้ดอยู่ข้างล่างนะ โอ้โห วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ